สาวน้อยในตะเกียงแก้ว บทประพันธ์ของโสภี พรรณราย ตะเกียงแก้วใบกระจิตริดคือบ้านของแม่มดน้อยจินนี่ หากผู้ใดได้ครอบครองจะมีโชคมหาศาล แล้วด้วยวาสนาผูกพันเขาจึงได้เป็นเจ้าของ แต่กลับไม่ยอมให้แม่มดน้อยใช้เวทมนต์เพื่อช่วยเหลือ แต่แล้วด้วยโชคชะตาก็นำพาให้เกิดการฝ่าฝืนจนผิดกฎแม่มดอย่างร้ายแรงอันเนื่องมาจากความรักเพียงประการเดียว จะเกิดอะไรขึ้นกับแม่มดน้อยแสนซน สาวน้อยในตะเกียงแก้วบทที่ 38 จินนี่ยังไม่ได้ใช้คาถาเลยนะ สาวน้อยกลับเห็นภาพ เห็น เพราะหล่อนเป็นแม่มดน้อย มีอะไรที่พิเศษกว่าคนปกติ รถโรงเรียน จินนี่เบิกตากว้างมันเป็นภาพที่ไม่อยากจะเห็น รถของคุณพงษ์ รถคันนั้น เลขทะเบียนนั้น หล่อนจดจำแม่นยำ เกิดอุบัติเหตุ รถชน เห็นแค่รถชนกับเสียงกรีดร้อง ตรงถนนข้างหน้า สี่แยก หล่อนเคยผ่านเส้นทางนั้น สาวน้อยใจเต้นแรงด้วยความกลัว และเป็นห่วงคุณพงษ์ ความน่ารักของเด็กชายก่อให้เกิดความผูกพัน หล่อนรักเสมือนเป็นน้องชายแท้ๆ หล่อนต้องการเห็นต่อไป แต่ไม่อาจเห็นแล้ว นอกจากการชนที่เกิดขึ้น แล้วมันก็วูบไปเฉยๆ ภาพที่ขาดหาย จินนี่ตั้งสติวิ่งเข้ามาในบ้าน ขณะที่อิดกำลังเตรียมตัวไปทำงาน หล่อนหน้าซีด เมื่อบอกกับเขาอย่างรวดเร็ว เจ้านายคะ เจ้านาย เร็วเข้าเถอะค่ะ รีบตามรถโรงเรียนไปเลย ไปเดี๋ยวนี้ หญิงสาวถึงกับฉุดแขนอิด เขาตกใจกับท่าทีของหล่อน เกิดอะไรขึ้น คุณพงษ์ค่ะ คุณพงษ์ จินนี่เห็นรถนักเรียนของคุณพงษ์ชนกับรถเก๋งที่สี่แยก อิดตกใจไม่แพ้หล่อน ถ้าจินนี่บอกว่าเห็น แสดงว่าหล่อนเห็นจริงๆ แล้วเป็นยังไง ละล่ำละลักถาม หญิงสาวโคลงศีรษะ ไม่ทราบค่ะ ไม่ เราต้องรีบตามไปเดี๋ยวนี้ อิดเข้าใจแล้ว รีบกระโจนออกจากบ้านไปขึ้นรถ จินนี่วิ่งตามไปติดๆ เพราะหล่อนอาจช่วยได้บ้าง ช่วย ในฐานะเป็นสาวน้อยในตะเกียงแก้ว หล่อนไม่สามารถห้ามมิให้เหตุการณ์เกิด เหตุการณ์ที่จะเกิดเป็นวิถีแห่งชีวิต แห่งกรรม ห้ามไม่ได้ หากจะช่วยก็ช่วยในภายหลัง ผ่อนหนักให้เป็นเบา ถ้าห้ามได้ หล่อนก็จะหยุดเหตุการณ์ในโลกสำเร็จ ไม่ใช่ ไม่ใช่หน้าที่ หล่อนเป็นแค่แม่มดน้อยๆตนหนึ่ง ที่จะช่วยเมื่อเกิดเหตุร้าย ช่วยบรรเทา อิดขับรถอย่างเร็ว ระหว่างนั้นก็ถาม ใช้คาถาสิ จินนี่ ถ้าเป็นเรื่องช่วยชีวิตคน ฉันไม่ห้ามเธอหรอกนะ ใช้คาถาของเธอให้เป็นประโยชน์ รถชนแล้วจะเป็นยังไง หล่อนโคลงศีรษะ จินนี่ทำไม่ได้ค่ะ ทำไม จินนี่ไม่สามารถเห็นเหตุการณ์ล่วงหน้าไกลกว่านี้แล้ว กระแสจิตกับคาถาอำนาจของจินนี่ยังไม่แข็งพอ จินนี่ไม่เห็น ชายหนุ่มร้อนใจ พงกับเพื่อนๆในรถจะเป็นอะไรหรือเปล่า จินนี่มือเย็นเฉียบ เพราะความผูกพันแท้ๆกับคนในบ้านนี้ ทำให้หล่อนทุกข์กังวลกับความรู้สึกของชายหนุ่ม ซึ่งเป็นพี่ชายแท้ๆ ย่อมทวีคูณมากกว่าหล่อนหลายเท่า หน้าตาอิดหมองคล้ำ ช่วงนี้เขาเผชิญกับปัญหารุมเร้าหลายด้าน ไหนจะสุขภาพของตัวเอง ไหนจะเรื่องบริษัท ถ้าพงเป็นอะไรไป อิดทำท่าหายใจไม่ออก อึดอัด ฉันสามารถตายแทนน้องได้ เขารักน้องชาย จินนี่มองเสี้ยวหน้าบุรุษที่หล่อนแอบชื่นชม ภักดี และเป็นทาส ทุกอย่างเป็นไปตามวิถีแห่งกรรมค่ะ แต่เธอมีคาถา แค่ผ่อนหนักเป็นเบา เธอต้องช่วยพงและเด็กในรถทุกคน ค่ะ ต้องช่วย ถ้าเราไปเร็วและไปทัน ช่วยนำคนเจ็บส่งโรงพยาบาล เด็กในรถรวมพงมี9คน รวมครูกับคนขับรถเป็น11 ต้องปลอดภัย อย่างน้อยต้องไม่มีคนตาย ใช่ หล่อนห้ามเหตุการณ์ให้หยุดไม่ได้ วิถีกรรมจะเกิดต้องเกิด ใกล้ถึงสี่แยก และแล้วก็ได้ยินเสียงเบรก ตามด้วยเสียงโครม รถชนกันตรงทางแยก อิดได้ยินชัดเจน มันเกิดขึ้นแล้ว และก็เห็นแล้ว รถที่ทางแยกเป็นรถโรงเรียนของพง ชนกับรถเก๋ง รถโรงเรียนไม่ผิด ขับถูกกฎ เป็นรถเก๋งที่ผิด ฝ่าไฟแดงมา อิดจอดรถรีบวิ่งลงมา วิ่งไปที่เกิดเหตุ ท่ามกลางเสียงกรีดร้องตกใจ เจ็บปวดดังระงม คนขับได้รับบาดเจ็บเห็นเห็น เด็กบางคนหัวแตก บางคนถูกกระแทกอก และมีคนหนึ่งกระเด็นออกมา จินนี่รู้ต้องทำอย่างไร พาส่งโรงพยาบาลค่ะ หล่อนสามารถผ่อนหนักให้เป็นเบาด้วยคาถา พงมึนงง อิดโล่งอกที่เห็นน้องชายปลอดภัย มีแต่ศีรษะที่กระแทกถูกกระจก ครูในรถตกใจ ร้องลั่น ช่วยเด็กก่อนค่ะ ช่วยเด็ก คนขับรถอยู่ในสภาพช่วยตัวเองไม่ได้ ในละแวกใกล้กับรถบริเวณนั้น เป็นพลเมืองดีร่วมกันทยอยรับคนเจ็บไปส่งโรงพยาบาล เวลาต่อมา เด็กทุกคนถึงมือแพทย์ รวมทั้งคนขับและครู ผู้ปกครองของเด็กได้รับแจ้งข่าว รีบมาโรงพยาบาลด้วยความตกใจ มีเด็ก2 คนกับคนขับรถ ต้องนอนรักษาตัวในโรงพยาบาล ส่วนเด็กคนอื่นๆก็ทำแผลและกลับได้ รวมทั้งพง ความดีของอิดกับจินนี่ ครูคุมรถเป็นผู้ประกาศกับผู้ปกครอง เพราะอิดเป็นคนแรกที่ถึงที่เกิดเหตุทันที ผู้ปกครองเด็กต่างกล่าวขอบคุณอิดอย่างซาบซึ้ง เขาต้องยกความดีให้จินนี่ เพราะความเป็นคนพิเศษของหล่อน อิดรู้ จินนี่ใช้คาถาช่วย ซึ่งมนุษย์คนอื่นทำไม่ได้ พงยังงงๆ เด็กชายต้องทำแผลที่ศีรษะ อิดนั่งพักหน้าห้องฉุกเฉิน เหนื่อยหลังจากผ่านเหตุการณ์ชวนระทึก เขาต้องเจอแบบนี้หรือ ดวงเขาเป็นอย่างไร เจอแต่เรื่องร้ายๆ อย่างคราวโจรบุกจับตัวประกันในโรงพยาบาล ได้สาวน้อยในตะเกียงแก้วช่วยจึงปลอดภัย เช่นครั้งนี้ รถโรงเรียนคันที่พงนั่งประสบอุบัติเหตุ ถ้าจินนี่ไม่ช่วยใช้คาถาผ่อนหนักเป็นเบา ผลจะเป็นอย่างไร พงทำแผลแล้วเดินมาใกล้พี่ชายกับจินนี่ อิดคว้าน้องชายเข้ามากอด โดยไม่พูดอะไรสักคำ พี่ชายกอดน้องชาย เหมือนกับภาพพ่อที่กำลังกอดลูก และเกรงจะสูญเสีย ความรู้สึก ความรัก จินนี่ถึงกับน้ำตาซึม พอคลายอ้อมแขน อิดบอกกับน้องชาย ไปขอบคุณพี่จินนี่ซะ เด็กชายงง ฮะ ไม่เข้าใจ จินนี่เองก็ตกใจ โบกมือ ไม่ต้องขอบคุณจินนี่ค่ะ คำว่าขอบคุณยังน้อยไป อิดมองหล่อน ฉันขอบใจแทนน้องชาย สาวน้อยตาแดงๆ เจ้านายจะทำให้จินนี่ร้องไห้นะคะ ฉันดีใจที่ในชีวิตของฉันมีเธอ เขาสบตาหล่อน ไม่ต้องอธิบายใดๆ จินนี่มีความสุขเหลือเกิน น้ำตาที่หยดคือน้ำตาแห่งความปิติดีใจ วาจาของใครไม่สำคัญเท่าเขา เจ้านายที่รัก กว่าจะเคลียร์เรื่องที่โรงพยาบาลเรียบร้อย ส่งจินนี่กับพงกลับบ้าน เขาจึงได้มาทำงาน อิดมาถึงบริษัทก็ปาเข้าบ่ายกว่า นันทวดีหน้าบูด มาต่อว่าเขาทันที ในห้องทำงาน นี่ คุณพ่อแค่ล้มป่วยเข้าโรงพยาบาลวันเดียว คุณก็ยิ่งใหญ่มากเลยนะ มาทำงานตอนบ่าย คือว่าผม ไม่ทันที่เขาจะชี้แจง หล่อนก็ใส่ด้วยเสียงดังลั่น ไม่ต้องแก้ตัว วันนี้เป็นวันอะไร ตอนเช้ามีประชุมสำคัญ เมื่อวานตอนเย็นก็ตกลงกันเรียบร้อย ต้องประชุม อิดเพิ่งนึกได้ ประชุม ใช่ ประชุม เขาลืมเอง จะโทษใคร เขาเป็นฝ่ายผิด ด้วยเหตุผลที่จำเป็น ชีวิตน้องชายกับงาน เขาต้องเลือกอย่างแรกแน่นอน ผมลืม คุณกล้าพูดคำนี้ หล่อนเบิกตากว้าง เพราะผมลืมจริงๆ ขอโทษครับ อิดก้มศีรษะเล็กน้อย คุณจะลองของกับนันใช่ไหม ผมไม่ตั้งใจ แต่คนอย่างคุณมีคำว่าลืมได้หรือ ครับ นันจะรายงานคุณพ่อถึงพฤติกรรมของคุณ อย่าอวดเก่งว่าเป็นคนโปรดของคุณพ่อ ตอนนี้นันทำหน้าที่แทนท่าน นันเป็นใหญ่ที่สุด คุณไม่ได้เข้าประชุม เพราะฉะนั้นคุณไปถามคุณชาติก็แล้วกัน ว่าประชุมเรื่องอะไร ทำไมต้องถามอภิชาติ ถามทวีก็ได้ อิดคิด หล่อนรู้เท่าทัน กล่าวเพิ่มเติม คุณชาติจะรู้อะไรดีกว่าคุณทวี รู้มากกว่า คุณคงไม่ว่าอะไรนะ ถ้านันจะเลื่อนตำแหน่งให้เขาสูงกว่าคุณ อิดพยักหน้า เป็นสิทธิ์ของคุณ ก็ดีค่ะ คุณต้องหัดทำใจ หล่อนเลิกคิ้ว ยั่วให้เขารู้สึกเสียดาย จากผลที่เขาเลือกจินนี่ เขาต้องได้รับบทเรียนจากหล่อน กดดัน จะทนได้นานแค่ไหนเชียว ผมไม่ต้องทำใจอะไรเลย อิดสงบนิ่ง เยือกเย็น เก่งนะใจดีสู้เสือนันยกย่องคุณแต่ช่วยไม่ได้นันต้องเห็นคุณชาติเหนือกว่าคุณเพราะเขาเป็นคนพิเศษของนันผิดกับคุณที่กลายเป็นอดีตแต่หากอยากเปลี่ยนใจยังทันนะนันจะให้โอกาสคุณแก้ตัวเป็นพิเศษ เขาเงียบ จิตใจเขาสงบนิ่ง กับนันทวดีมันจบไปแล้วความรู้สึกดีๆ น่าเสียดายหล่อนเป็นผู้ทำลาย พอหล่อนออกไปทวีก็รีบเข้ามา เฮ้ยเป็นไงโดนหนักเลยสิท่าได้ยินเสียงออกไปถึงข้างนอกแต่ฟังไม่ค่อยรู้เรื่อง คุณนันอารมณ์เสีย นายมันซวยเพราะคุณนันเล่นไม่เลิกแล้วนายเองก็เปิดโอกาสด้วยรู้ว่ามีประชุมทำไมไม่เข้าบริษัท อิดถอนใจยาว เมื่อเช้ารถโรงเรียนพงเกิดอุบัติเหตุชนกับรถเก๋งโกลาหลวุ่นวายจนลืมสนิท เฮ้ย ทวีร้องอุทาน พงไม่เป็นอะไรใช่ไหม ไม่เป็นอะไรแค่หัวแตกเพราะจินนี่ช่วยไม่งั้นจะรุนแรงแค่ไหนก็ไม่รู้ อิดพึมพำ ทวีเบิกตากว้าง จินนี่ช่วย อีกฝ่ายได้สติสลัดศีรษะแรงๆแก้ตัวว่า จินนี่ไปดูแลพงที่โรงพยาบาลพร้อมกับเด็กคนอื่นๆจินนี่ทำหน้าที่เป็นนางพยาบาลได้เก่งมาก อิดนึกถึงบรรยากาศที่โกลาหลในตอนเช้า ถึงตกใจหล่อนกลับช่วยได้ เด็กคนหนึ่งทำท่าจะไม่ดีแต่พอจินนี่เข้าไปประคองก็ดูดีขึ้นในทันที เขาเคยสั่งห้ามจินนี่ใช้คาถาเขาต้องการให้หล่อนเป็นคนตามปกติ อยู่ในสังคม หล่อนต้องเป็นคน ทว่าคาถาก็มีประโยชน์ หล่อนช่วยจะเป็นการฝืนกรรมหรือเปล่า จะมีผลอะไรกับหล่อน มัวแต่วุ่นวุ่นจึงยังไม่ได้คุยละเอียด แล้วเด็กคนอื่นๆ ปลอดภัยทุกคน เรื่องแบบนี้เป็นใครก็ต้องตกใจและลืมแล้วนะ น่าจะโทรมาบอกกัน กันจะไปช่วยนาย ประชุมตอนเช้าเรื่องอะไร อิดถามเป็นงานเป็นการเปลี่ยนเรื่อง จะเลื่อนตำแหน่งคุณชาติ เหตุผล คุณนันอ้างว่างานหนักต้องมีคนช่วย คนช่วยจะต้องมีอำนาจ เหตุผลที่ฟังง่ายๆและชัดเจน ก็ดีนะถ้าคุณชาติจะช่วยคุณนันได้ แต่ข้ามหัวนายนะ ไม่เป็นไร นายเป็นคนเก่าแก่แต่ถูกคนใหม่ข้ามหัวเพราะนายไม่ใช่แฟนคุณนัน ขณะนั้นอภิชาติก้าวเข้ามา มีการเคาะประตูแต่เคาะครั้งเดียวก็ก้าวเข้ามาเลย เชื่อเถอะ ประโยคสุดท้ายรับรองได้ยิน นายเป็นคนเก่าแก่แต่ถูกคนใหม่ข้ามหัว อภิชาติอมยิ้ม กล่าวว่า ผมไม่ได้ตั้งใจจะข้ามหัวใคร ผมขอโทษ ถ้าทำให้คุณอิดไม่สบายใจ คนพูดสุภาพมาก หากแต่รอยยิ้มที่มีในชอบกล ทวีเห็นชัด ปากหวานก้นเปรี้ยว อิดแกล้งไม่รู้ไม่ชี้ เปล่าเลยครับ คุณชาติไม่ต้องคิดมาก คุณสุวิทย์คงจะยินดีถ้าทุกคนร่วมกันทำงาน แหม คุณอิดใจกว้างและเข้าใจอะไรง่าย ร่วมงานกับคุณแล้วสบายใจ ขอให้ช่วยกันนะครับ เพื่อบริษัท แล้วผลงานของคุณ รับรองผมไม่ลืม จะพิจารณาโบนัสเป็นพิเศษ คำพูดของอภิชาติแสดงถึงอำนาจที่เหนือกว่า พูดราวกับเป็นเจ้าของบริษัท กดอิดเป็นพนักงาน โบนัสจะจ่ายเท่าไหร่ เขาจะพิจารณาเองจบบทที่ 38